ทีมกูโหดกว่าเยอะไอ้เหี้ย
ไม่ตึงครับต้องทีมนี้ครับเปลี่ยนละซ้ายขวาโคตรตึงอ่ะ คิมซูยองครับ
จับคู่กับชลุปไอ้เหี้ยว่าแต่คู่กลางไอ้เหี้ยคนหนึ่งขาวคนหนึ่งดำนะ เจอเชลซีนะครับ
โอ้
ด็อกบาร์ไอคอนบวกห้า
โอ้โหเฮียท็อปบาร์
ปีเตอร์เช็คร้อยสามสองไอ้เหี้ย
<laughs>
กูจะยิงมือเข้าไงเนี่ย
แต่ละคนนี่มันข้างเฮียอะไรประตูกันวะเฮีย
มึงไม่ใส่เฟิร์สทัชให้แบ็คขวาวะ
ลืมใส่ไอ้เฮีย
ปงอ่ะ มันจะได้วิ่งไวๆไอ้เหี้ย โอ้โห
โอ้
เหี้ย
เปโดร
หน้ามึงยังมีตัวตนไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ซ้าย
ล็อบบี้ครีม
ทีแรกนึกว่าจังหวะการจ่ายกับการวิ่งจะลงล็อกแล้วนะครับ
อุ้ยเกือบ
แต่กองหลังก็ขยับได้ทันอยู่ดี แลมพาร์ด
เฮ้ยเฮ้ย
เล่นบอลอย่างชาญฉลาดแลมพาร์ด
ปัง มันไม่ได้หรอกครับ
หยุดดีมาก
killer pass ไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้
โทโมรี่
โทโมริบวกแปด
เขาดักบอลได้ทำให้คู่แข่งเสียการครองบอล
ไม่ได้แดกฟิล์มปงครับ อู้หู
ด็อกบา
คือกูเสียบอลกันอยู่กับเท้าแม่งอะ
โอ้ยเฮียอะไรวะน่ะ
ฟา ว
เฮียอะไร
ในตำแหน่งที่อันตราย
ฟาว
ชิบหาย
ระยะน่ากลัว ระยะกำลังเอ้ย
ระยะมันเข้าเธอเฮียระยะเฮียเนี่ยเนี่ยกูต้อง
เขาก็บอกนี่คือโอกาสหากพวกเขาได้ครองบอลก่อน
ใส่มาเยอะๆครับ มันไปไม่ได้เนาะ
เอ๊ะ killer pass ครับ
คิวเลอร์เฮียอะไรฆ่าทีมตัวเองไอ้
เปโดร
เป็นการเล่นที่ดีมาก
เฮีย
โดนไอ้เหี้ยยิง
ฮะ
โอ้ โอ้หลังหัก
ถือเล่น
โอ้
โอ้
รอบแล้ว
เปิด
ถล่ม
โอ้
โอ้
การพยายามยิงที่ดี
มันไม่ไหวกันสักตัวแล้วทีมกู
ไม่เข้ากรอบใช่ครับน่าเสียดายไปอยู่เหมือนกัน
ไอ้เหี้ยดีดีล็อกบาร์หมอห้า
ยิงได้แรงแล้วนะครับแต่ทิศทาง
โมงโอ้โห
ใหญ่กว่าชัดเจน
เปโดร
ไอ้เหี้ยอยู่หลังเขาไอ้เหี้ย
ปัง
อันตรายดูว่า
เอ้ย
เฮ้ย
ใครจะได้ครองบอลก่อน
ไอ้เหี้ยฟันได้เออ เฮ้ยเขาก็เออ
โอ้วันนี้
เฮ้ยคือเราเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย เล่นง่าย
ทรุ
เห็นแล้ว ไวกว่าโอ้ย
ๆโอ้ย โอ้จานมันดึงกูอะ
แปลไปว่าเป็นฟรีคิก
กูไปกว่าชัดเจนเลยเหี้ย
เปิดแรงสุดเลยครับเปิดแรงสุดเลย
ไอ้ที่เปิดกากเอาไอ้คุณมาเปิดด้วย
โอ้โหเตี้ยกว่าชัดเจนนะ
นี่อะ ตัวไม่อยากเตี้ยชิบหายอะ
ที่ใกล้เตะมุมมากๆ
เคยไม่ได้ลุ้นเลยโด้
เปโดร
โอ้โห
เข้าบอลแน่นเพื่อทำลายจังหวะนี้
ไม่อยู่ เอาใครไหมอุ๊บ ปืนก่อนได้ไงมาใครเนี่ยไอ้ที่หาครับ
ไปไปไป
ปั่นโค้งโอ้ถนัดขวาไม่ถนัดซ้ายไม่ถนัดซ้ายกูลืม
โอ้โห ไม่ไม่โค้งเลย
โจโค
อืมเบียด
หนากว่าครับเอ้ย
ไม่ตึงไม่ตึง
ที่ที่แย่งบอลกลับมา
ได้ครอสแล้ว
โอ้เตี้ยกว่าไอ้เหี้ยมีแต่ตัวน้อยๆไว้ไอ้เหี้ย
เอโด โอ้โหยิงตรงผู้รักษาประตูแล้วครับ
ท้อแล้วอ่ะ วิ่งหาช่องก่อนฮอยลุนโอ้มึงเอาเหี้ยอะไรไปเบียดสู้กันถามจริง
โอ้
ไซส์ S กับ เอ็กซ์ แอล อ่ะเบียดกันอะ
คริสตี้
ใจก่อนเยโดดึงหลอก ขาตึงเฮ้ย
ต่อเวลาอีกสี่นาที
ล้ำไหม ไม่ล้ำ
ไม่ลำครับ
เปิด
เข้าไปลุ้นนะครับ
โอ้
โอ้
สเปก เฮ้ยเฮียลุน
โอ้โห Nope. โอ้
พาโนตี้ ไอ้เหี้ย โอ้
ตึงครับตึงครับ
มาดิเฮีย มาดิ รับผิดชอบตามหน้าที่ฮะเอ้ยกูรับผิดชอบฮะ
ตึงครับ
ไอ้เหี้ยอย่าโดน
โอ้
ไอ้เหี้ยเป่าหมดดิจาน
ยอาจารย์
ไอ้เหี้ยกลัวมีแต่ตัวได้ๆไอ้เหี้ยมึงให้มันกันลูกหมด
โอ้
เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
what the fuck มันผ่านมาได้ไงวะ
พูดแต่เล็บจิโร่ดิเหี้ย
โอ้โห
ว่าไม่ใช่แล้ววะ
ดีมากเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
อุตส่าห์ penalty save ไอ้เหี้ย
เขาสกัดออกได้ดี
โอ้
ครุก
แม่งแม่งให้ตัวนั้นเฉย
ทำท่าจะเปิดบอล
อู้
โอ้
หยุดดีมาก
อย่าว่าแต่เซฟ
บอลออกข้าง
อ้าว
อ้าวไอ้เหี้ยจับลั่นไอ้เหี้ย
เป็นบอลทุ่ม
คืนไวครับ
เฮ้ยมึงใจเย็นดิน้อง
ไปเข้าทางคู่แข่ง
เปิด เทเลอร์
ใหญ่กว่าชัดเจน ชิมหายแล้ว
มันนะนะ
เดี๋ยวเพิ่งตัดเกม ต้องตัดแล้ววะต้องตัดแล้ว
โดนกดดันจนทำให้เสียบอล
กูไม่ทันเลยอ่ะ แต่งบอลช้าตัวมึง
โอ้ ชิบหายละ
โยนบอลมา ทำได้เฉียบขาด
โอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ยอะไรไปทันครับจริง
ทำประตูได้
ตรงตีนพอดีเฮีย
ได้โอกาสโอกาสมาถึงแล้วครับ
โอ้
มาดี
ประตูที่ยอดเยี่ยม
เก็บบอลเลยมึงเก็บบอลวิ่งกลับ
เก็บบอลฮะเก็บบอลฮะ
เป็นโอกาสสำคัญแล้วครับที่ทำประตูได้
มันมีโอกาสอะไรเฮ้ยเหี้ยเราไปมันหลุดกันนะ
บังคับผิดบังคับผิดบังคับผิด
ทีนี้เล่นได้อย่าง
เฮ้ย
หยุดแล้วก็
เฮ้ย เฮ้ยเหี้ย
ได้ โอ้โหผู้รักษาประตู
โอ้
super save
ยืนดักไว้ได้เซฟได้ดี กะจังหวะเข้าปะทะได้ดีมาก
เฮ้ยช้าไอ้เหี้ยโดน
ไม่โดนครับ
อุ้ย
ฟันได้ฟันได้
เป็นลูกยิงที่คมกริบ
ฟันได้กหลุด
โอ้
ผู้รักษาประตู
super save
เซฟอย่างยอดเยี่ยม
ส่งดาราเอวีลงมาครับมาอีดะ แต่โบเคลียร์
ไป
ลูกนี้โดนออกไป
ไม่มีเคลียร์ครับ เฮ้ย
เป็นจังหวะที่
เออ
เข้าทำลายเกมอย่างหนักแน่น
มา โค้งโค้ง
หัวถึงปั๊บ
โอ้
โอ้ไอ้เหี้ย
โอ้
อือ อือ ได้อยู่เกี่ยวการเกี่ยวการให้
โยงตั้งบอลให้กับเพื่อน ผู้รักษาประตูทำได้ดี
โอ้ ล้ำหน้า
พลิกเล่น
เหี้ย
ก็คงไม่
โดนแม่งเบียดตัวปิวเลยสัส
เลยเอ้ย ลูกแรกโดนได้ไงเฮีย กูสาวัดอะเซฟ โคตรกลางเลยเฮียทีมไม่ไม่ไหวว่ะ ตูร้อยสามสองอีกแล้วไอ้เฮียพ่อ มึงแดกเฮียอะไรเนี่ย เหี้ย
กรรมการให้สัญญาณแล้วก็เคลียร์บอล
ไข่ตุน ปัง
โดน
อะไรเนี่ย
ลุงเบิร์ก
อือ ช้า
ปัง
นี่เนี่ย ไปเลยความเร็วมี
นักเตะ
นี่ไง
ขยับได้เร็วเพื่อหาช่องว่าง
นี่ไง
โอ้โห
bro
ตัวก็เก็บได้
แต่เป็นวาย
ถ้าไม่เตะบอลวันนี้กูว่ากูจะไปเดินสวนสนามไปวิ่งนะอุ้ย
ฮะ
ตีได้
ลามีน
เฮียแล้วมีดวะ
ด้วยคลาสอย่างนี้
มึงปั่นมันเลยเออ
ไม่มีพลาดอยู่แล้วครับ
ด้วยความนิ่งล้วนๆเลยนะครับ
มึงเวอร์ไปเฮียยังได้
อันโตนี่ นะ โอ้
โอ้
โบเซนชิลุแบ็กทูกาน่าไอ้เหี้ย
<laughs>
เอ้ยเหี้ย เฮ้ย
อะไรวะน่ะ
อีจะไปชิวข้ามอะไรเหี้ย
โอ้
เออ
สูงกว่าชัดเจน
เอโต้บอกผมเอาอะไรไปทำไว้ถามจริง อันโตนี่ นี่
ไวกว่าชัดเจน
ใหญ่กว่าครับใหญ่กว่าเลยว่า
ได้โอกาส
ลุงเบิร์ดเปิดเท้าซ้าย
ได้ โอ้โห
เป็นการทุ่ม
เฮ้ยกดผิดกดผิดกดผิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงทุ่มไปใคร
กด
ไอ้เหี้ยมึงทุ่มไปใคร
กดข้ามไอ้เหี้ย
ไม่ใช่บอลที่ดีผู้ตัดสินจะทำอย่างไร
โอ้
โอ้
เรื่องเรื่องอย่างที่พวกเขาพยายามได้เต็มที่แล้วแต่
ไอ้เหี้ยเหี้ยตามไปกวาดบอลเลยเหี้ย
ก็มาเสียผู้เล่นออกไป ก็ยิ่งทำให้เหนื่อยขึ้นไปอีกครับ
เลือนเฉย
ที่ ยิ่งเลือก
เคยทีไม่มีกองหน้าแล้วลำพังมึงก็จะไม่ยิงอยู่แล้วไอ้เหี้ย
สิบคนครับ
ต่อบอลได้ดี
โอ้
โอ้
ยอดเยี่ยม นี้
ก็เป็นลูกบอลที่เปลี่ยนด้วยความเนียบเลยแหละครับใน
ว่าเรามีโอกาสเว้ย
อันนี้ไม่มีกองหน้าละ
สถานการณ์ที่กดดันขนาดนี้
อืม
ออกนำสองศูนย์
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเออได้อยู่
กองหลัง
อือ
นี่ครับโอ้โหแม่น
ไปดิ กองหน้ากลายเป็นไอ้
ลุมเบิ ร์กลุมเบิร์กลุมเบิร์กลุมเบิร์ก
เฮ้ย
ปัง โอ้
อุ้ย
ได้
เหี้ยได้กูได้หนึ่งหนึ่ง
เฮียเสียบแม่งเลย
เฮ้ยจีน
ล่างไม่วิ่งเฮีย
ไม่ได้หรอ ทำไมลากไม่วิ่งวะโอ้ยจ่ายไม่แม่นด้วย
ใจไม่แม่น
คุยเอาเกี่ยวกู
โอ้
แข็งกว่า
เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก
นี่เอาแฮนด์ที
โอ้โห
what the
เจอกันหนักนะครับ
ไอ้เหี้ย
ทีมหลังยังเสีย
โดนอะไรวะ
จะปิดโอกาสการกลับมาของพวกเขาไปเลยนะครับ
สวัสดีจ้า
ไม่เอาประตูมายิงเลยเฮ้ย
กุหลาบไอ้เหี้ย
มึงดูดูควายไรซ่าไอ้เหี้ย
ผู้รักษาประตู โทษไว้ได้
โอ้ยมันเตะมือด้วยไอ้เหี้ย เอาเสียเสียสองจุดโทษเซฟหมดนะครับไอ้เหี้ยเฮ้ย
โอ้โหยิงตรงๆประตูเลยครับ
กดผิดกดผิดกดผิด
เฮ้ยโน่
มาได้แม่นมาก
แทงมา ชื่อกำลังวิ่งกำลังวิ่งกำลังวิ่ง
แทงมาแทงมา
ยังยังไม่แทงยังไม่แทงไปใกล้กว่านี้
มีโอกาสเปิด
เปิด killer pass ไม่ดีเฮีย
บอล
โอ้โห
โอ้ย
ที่ของผู้รักษาประตู
โอ้โห
เล็กน้อยเล็กน้อย
โอ้โห
และผู้ตัดสิน
ไว้ทันแล้วเลยเอาเฮียเลสเหรอ
ใบแดง โอ้
ย้อนมาจากสนาม
ถือว่าเป็นการ
Oh, hi, Mark.
อือหือ
ว่าตัวร้อนครับแต่ผู้ตัดสินให้อยู่แล้ว
โอกาสถึงแล้วหยุดได้ดี
ยังครับไอ้เหี้ย
อือ
ยังครับยังไม่ง่ายขนาดนั้น
ยิงขึ้นเร็วขึ้นหน้า
ซิตี้
ปัง
ชนคาน
อู้
อุ้ย ลองหน่อยวะ
กลางวิ่ง
เกือบเสียหลักแต่เขาก็เดินหน้าได้
นี่นี่
เปิด ฮะตรงไง
โอ้โห ซ้ายสองไอ้เหี้ย โอ้โห
หมดเวลากรรมการ
เฮ้ยเฮ้ย
ที่มันแตกต่างเลยฮะ กองหลังสามจุดเจ็ดไอ้เหี้ย
เรื่องโคตรกังอ่ะ
ไอ้ชไมเคิล เอ็ม วี พี ไม่มีประตูจะเหลือเหี้ยอะไรทีมเหี้ยนี่แหละ
โรนัลดินโญ่
ฟัง แทง ชโน
ยัดเข้าไปได้เลย ผ่านกล้องหลังไปแล้วลูกนี้เซฟได้
อืม
ยิงเบาชิบหาย
แอนโทนี
วิ
อืม
เปอร์ตี
โอ้โหรอดดัง
เฮ้ยเฮีย
ถึงจะมีโอกาสในส่วนของ
<laughs>
ห้านาที
จุดโทษ
เทปอยู่โทรศัพท์ครั้งเคยเห็นปะ พวกขวา
โอ้ยิงเข้าได้สวยงามครับ
โอ้โห ตุ่มโห เฮีย
แข็งเหรอวะ
องรี
โอ้
เล่นบอลอย่างชาญฉลาด
ปัง
โอ้ ไอ้เหี้ยมันเกินไป
โอ้
ยัดบอลข้ามหัวฟิมโปงไอ้เหี้ย
มีโอกาสเปิดบอล
ตรงกลาง
โอกาสได้บอลในกรอบ
โอ้
โอ้ยเฮีย
ล็อบบี้คี
โอ้โหเหี้ย
อุ้ย โดดสูงเอาไว้เฮีย
โอ้ย
เข้าบอลแน่น
โอ้ยชนะบอลได้ไง
ยูฮันครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเกินไปมึงจะวิ่งแซงงั้นเลยเหรอ แปลก
มีตัวขยับหาพื้นที่เพื่อที่จะบุกครั้งนี้
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยหลังหัก
ไอ้ทางมาเป็นแม็กไวเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยเยอะไปไอ้เหี้ยต้องตัดก่อน
โอ้โหเป็นลูกครอสที่ยอดบอลฉลับกองหลัง
อ๋อ
มีซูยองกูสัมปทานไปไหนวะ
ออกมาครับเป็นลูกเตะมุม ของ มีพื้นที่ให้เล่น
โอ้โห
โอ้ยบอลหลุดตีนไอ้เหี้ย
ทุ่มเข้ามา
เชี่ยมาเอดะดาราเอวี โม
ที่ซุงเยือน
โอ้โหโอ้โห
มาดิเหี้ย
นี่คือการตีเสมอ
คัดฉากคัดฉากไอ้เหี้ย คัดฉากครับ
ตีเสมอได้หนึ่งหนึ่ง
นี่ฮะติดปลายตีน
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะอะไรอะโรเบิร์ต
โอ้โห
โอ้
ลูกนี้ได้เปิด
โอ้ย
สองนาที
มันเห็นกูเป็นใครอ่ะเฮ้ย มันทูกับฝั่งตรงข้ามเหรอ
ได้โอกาส
ได้ครอสแล้ว
เน้นๆเฮ้ยมันเป็นใครอะเหมือนตัวยิงด้วย
โอ้
หมดเวลา
โอ้ย
ยูฮันครับ
เซ ไอ้เหี้ย
ยังได้อีกเหรอยังได้อีกเหรอ
มีโอกาสเปิดบอล
เกทับรับแรงอ่ะไอ้เหี้ยเสียคู่อ่ะ
แซตู้เนี่ย
กูอ่านบทอ่ะไอ้นี่
ฟ้ารุก
เฮ้ย
ลุงโด
งานหยาบกูอีกแล้ว
เออ
เห็นแล้วปาดมาตรง
เสียบอล
โอ้โห
กลางโอ
เขต้โทษ
ย
อืม
คริสตี้
ตรงกลางมี
โยนบอลมา
ล็อบบี้คี
โอ้โห
กูโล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 
ลูโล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 
เฮียมันเป็นจูจูจูเฮียจูจูจูเฮียอะไร
ดูพักอย่างนี้ไม่มีพลาดอยู่แล้วครับ
ลุยส์ฟิโก้
หอมอ่ะ
แล้ว
นี่หน่อยครับจานี่หน่อยนี่หน่อย
โอ้ฟาว
เฮ้ยแค่เตือนพอ
ฟาวเลยเหี้ย
เสียบทางหากไอ้เหี้ย
เล่นแบบนี้ผู้ตัดสินก็ตัดสินไม่ยาก
โอ้ตะกาก
จากเข้า ค่อนข้างอันตรายเลยครับ แม้ว่าจะปะทะมาจากด้านข้าง
หัก หัก อุ้ยติดใครชะลุกเชี่ยคู่กลางโดนไปเหลืองกลางลุกด้วยไอ้เหี้ยโอ้ช้าเหลือเกิน
<laughs>
องรี
ช้าเหลือเกินเด้อ
เขาดัน
เอ้ยคุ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 ย
เฮ้ย
บาดรอดแล้ว
คุยคุย
เหี้ยอะไรอะเหี้ยอะไรอะไอ้สัสเหี้ยอะไรอะ
โดนกดดันจนทำให้ต้องเสียบอลล่ะครับ
ยิว ยิงไอ้เหี้ยจะโดนยิงครับ เออ แทงเลย
โอ้โห
จาน
โอ้โห
จานไอ้เหี้ย
โอ้เขาผ่านไปแล้ว นี่คือโอกาสของพวกเขาราชวร
มึงห่างจังวะไอ้วอยิงไอ้วอยิง ไอ้เหี้ย
กราบานได้ประตูออกนำแล้วดูว่าพวกเขาจะรักษาจนเป็นชัยชนะได้
ไปเลย
กลางเต็มเลยกลาง
หรือไม่
ก็ยังประมาทไม่ได้นะครับต้องไม่ฉลอง
เต็มเลย คุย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 
โอ้ยเหี้ยกูจะกดจ่ายแล้วกูจะกดแล้วกูกดเฟกช็อตไอ้เหี้ยเนี่ย
สู้กันต่ออยู่ครับ
วิ่งทัน
บัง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 
วิ่งทันวิ่งทัน
โอ้ยเหี้ยเหี้ยก่อนแล้ว
เขากำลังทุ่ม
ส่งมาเอดะลงมาด่วนครับ มาเอดะ
ถือว่าตัดสินใจได้ถูกต้องนะครับที่ปล่อยให้เกมดำเนินไปก่อน
เชี่ยใบเหลืองหกใบไอ้สัส เฮ้ย ไอ้พวกเบียดพวก
โอ้
สละใบแดงแม่งไอ้เหี้ย
บอล ต้องเป็นฟรีคิก
เฮ้ยไม่เหลืองไอ้เหี้ยไม่แดงไอ้เหี้ยหาได้ possible ไอ้เหี้ย
เข้าแบบนี้ก็เสี่ยงแหละครับ เข้าช้าเลยครับลูกนี้
คือวิ่งเป็นทีชิ่งแล้วมันไม่แดงได้ไงวะ
ไม่โดนบอลเลยด้วยเจ้าตัวก็คงรู้เลยนะครับว่าฟาวล์แน่
เหี้ย ไอ้เหี้ยเหลือเชื่อไอ้สัส
พาบอลบุกขึ้นหน้า
โอ้โห โอ้โห
โอเค สวนสวนเคาน์เตอร์แท็ก โอ้โหไอ้เหี้ยมึงเปิดอย่างงี้มึงให้ใครเนี่ยเฮ้ย
นี่ครับ
โอ้
โอ้จานเฮีย
ชนะเราชนะได้ไงวะไอ้เหี้ย
ชนะครับชนะ
โดนยิงแค่จุดโทษครับ
เออ